เราพามาหาอะไรแดกตามสไตล์คนตัวเล็กๆ น้ำหนัก สิบ กิโลแบบเจ๊ วันนี้ตั้งใจแค่มาชิมนะคะ ก็อย่างละหนึ่ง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 ไปเลยจ้า สรุปกูติ๊กทั้งร้าน นานๆ กูจะได้ชิมอาหารเหนือ แต่ละคนให้ชี้สั่งไม่หยุดเลยกูก็เลยติ๊กไปทั้งแผงนั่นแหละจะได้จบๆนะมัดก็เอากับเขาด้วยเหรอลูกหมูสามชั้นโรยกระเทียมมาแบบร้อนๆ กูก็เลยขอข้าวเหนียวหน่อยค่ะจะจกค่ะ ยัดไปตามสันดานจ้าอร่อยมาก มาด้วยน้ำพริกหนุ่ม ฉันหามานานแล้วสีน้ำพริกหนุ่มที่เป็นแบบเนี้ย บางคนแดกแค่นี้คืออิ่มแล้วนะ เพราะเขาให้มาเป็นเซตเลยอะมึง แต่สำหรับกูแค่น้ำย่อยจ้า กินน่ารักแบบคีมิโนโตะแบบคนตัวเล็กๆ จานต่อไปก็มาเลยค่ะน้ำพริกอ่องจ้ามาเป็นถาดเป็นเซตอีกแล้ว เลยใช้ช้อนจ้วงไปเลยจ้าแล้วตามด้วยแคบหมู เอาไปกลัวกันในปากหลังจากนั้นก็ ขนมจีนน้ำเงี้ยวจะบอกว่าโคตรอร่อยไม่ได้ใช้คำว่าแสงออกปากมานานแล้ว จานนี้ให้แสงออกปากคืออร่อยแบบอร่อยมาก อร่อยแบบอยากย้ายมาอยู่กรุงเทพ เอาจริงๆ ขนมจีนฉันมีร้านประจำอยู่นะ พอเจอร้านนี้เข้าไป ยกให้เป็นอันดับหนึ่งค่ะ สีมันข้นมากแล้วกระดูกหมูที่เขาให้มาล่อนไปเลย และบางอันคือกินได้ทั้งกระดูกเลยเป็นกระดูกอ่อนกรึบๆอะเป็นน้ำเงี้ยวที่เข้มข้นมากคือเจ๊แบบ หยุดไม่อยู่คืออร่อยแบบอร่อยมาก ถ้าใครมาอย่าลืมสั่งขนมจีนน้ำเงี้ยวนะจ๊ะ พักเบรกสิบวิแล้วต่อด้วยเมนูต่อไป แกงฮังเลเสิร์ฟมาน่ารักมาก ชิ้นก็คือพอดีคำสำหรับคนตัวผอมแบบเจ๊ คือกูกินชิลมากเลยนะมึงกินแบบทุกอย่างเลยอะอุ๊ยลืมไปว่าเราแค่มาชิม และขนมจีนน้ำเงี้ยวฉันก็แบ่งกับแม่เว้ยแม่ก็คือรอต่อฉันก็คือรอต่อจากแม่อีกทีนึง เพราะว่าจานของเขาใหญ่มาก นาทีนั้นกูอยากเลียจานมาก แต่แม่บอกว่าแม่ขอกินด้วย กูก็เลยอืมแม่ เมนูต่อไปจ้ารอบนี้มีเนื้อด้วยดูเส้นเขาโคตรแบบดีมาก บอกเลยนะตอนแรกไม่ได้คาดหวังเรื่องเส้นนะคะ เพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะทำเส้นดีขนาดนั้น กินไปกินมาเหมือนกูอยู่เหนือที่ญี่ปุ่นเลยจ้า เส้นนุ่มมากเส้นแบบคือดีมากๆทุกจานนะ ย้ำว่าเส้นเหนียวนุ่มและดูแม่กินหมดเรียบร้อยแล้ว คล้ายๆแนวกินอุด้งเลยทุกคนเหนียวนุ่มคือแบบเส้นยาวสุดๆ ไปที่จานต่อไปเลยจ้า หอยเชลล์แบบปังมาก ส่วนป้าก็ไล่เก็บตกแบบไม่สนใจใคร ร้านนี้เป็นร้านแรกที่แม่กูกินสามจาน อันนี้เจ๊ขอเพิ่มไข่กุ้งนะจ้าดูเส้นดิทุกคนอ่ะให้ดู แม่งโคตรเหนียวนุ่มเลยอ่ะดูดิ แล้วซอสของเขาก็คือฉ่ำมากเลยนะ ตอนกินไปนะโอ้โหละมุนสุดๆ แล้วก็ตามด้วยหอยเชลล์ค่ะ จานนี้คืออร่อยมาก ก็กินแบบคำเล็กๆ ตัวเล็กน่ารักเหมือนเดิมนะ ย้ำนะคะว่าแค่ชิมไหนๆก็ไหนๆแล้วขอชิมอีกจานก็แล้วกันนะ ฉันเนี่ยกว่าจะแหวกเส้นได้นะกล้ามขึ้นเลยนะทุกคน นอกจากจะเหนียวนุ่มแล้วยังให้กูเยอะอีก ในส่วนของรสชาติคือเข้มข้นหมดเลยนะ อันนี้ฉันก็เลยลองชิมไส้อั่วก่อน คือกินอาหารเหนือจะไม่กินไส้อั่วก็ยังไงอยู่แต่เอ๊ะรสชาติเป็นยังไงนะ ก็เลยลองชิมอีกทีสิ มันยังไม่ค่อยรู้รสเท่าไหร่ก็เลยเดี๋ยวชิมอีกทีนึงก่อน เออเจ๊แต่ว่ามันก็อร่อยนะ แต่ยังไม่ค่อยแน่ใจเดี๋ยวค่อยลองชิมใหม่ ต่อให้สั่งมาทั้งร้านพวกกูก็กินหมดนะคะ แต่ละคนอย่างกับเครื่องสูบไดโว ตอนแรกก็ว่าจะอิ่มแล้วเอ้ยเดี๋ยวขอลองกินก๋วยเตี๋ยวคุกหน่อยนะเพราะว่าตับน่ากินมากใส่แคบหมูสักนิดนึงนิดนึงเท่ากับเขาปรุงมาให้แล้วนะดูตับดิชิ้นเบ้อเร่อเลยขนาดเส้นเล็กยังอร่อยเลยอะมึงและป้าก็ยื่นมาโชว์ว่านี่ป้ากินหมดแล้วป้าขอลองกินก๋วยเตี๋ยวคุกหน่อยนะเล่อย่าใช้คำว่าลองได้ป้าแบบเนี้ยคือใช้คำว่ากินหมดดีกว่านามาชอบกินอะไรกรอบๆเจ๊ก็เลยลองเอาเส้นให้นามัดกินคือจะถ่ายนามัดไงแล้วผัวก็บอกว่านี่เดี๋ยวเขากินให้ดูนะกูก็เลยคิดในใจว่าเออทำอะไรก็ทำเหอะช็อตนี้คือจังมากแม่งเอาถั่วที่เขาให้มาไปดัดฟันและยังทำให้ลูกดูอีกอะในใจก็คิดว่าอย่านะนมัดอย่าจำอะไรแบบนี้นะลูกอย่าอย่าดัดฟันให้ลูกโกไปยังชั่วนมัดยังไม่ค่อยมีฟันปกติถ้าอิ่มมากก็คือจะไม่สั่งอะไรกลับนะแต่ขนมจีนน้ำเงี้ยวคือไม่ไหวจริงๆอร่อยมากชอบต่อมาก็คือห้องน้ำนะคะห้องน้ำสะอาดสะอ้านหอมมากถ้ามีเวลาก็คงจะนั่งขี้รีวิวให้ดูโต๊ะแต่งสไตล์มินิมอลนะคะแบบโล่งๆคือชอบอะไรแบบนี้มากกินแล้วไม่ต้องเหงื่อออกพนักงานแต่งตัวน่ารักร้านชื่อกินกออยู่แถวจุฬาสิบสองนะจ๊ะแอร์นี่เย็นฉ่ำเลยเอชิมไปนิดเดียวเองอะ